ภาพที่เห็นข้างหลังนี่ ผมว่าคล้ายพระพุทธเจ้านะ ที่ว่าคล้ายเพราะอะไรเพราะเมื่อ20 กว่าปีก่อน ผมนั่ง ต่อหน้าพระบรมสารีริกธาตุ เราก็ลำพึงลำพันตัวเองว่ามีแต่พระธาตุมายังไม่เคยเห็นพุทธเจ้าเลยหน้าตายังไง ก็อยากจะเห็น พูดในใจขาดคำที่โถพระธาตุแต่ก่อนมันเป็นเจดีย์ก็ดังปิ้ง แล้วก็ใสสว่างขึ้นเห็นพระองค์หนึ่ง ยืนอยู่ ลอยลงมา อยู่ต่อหน้าตอนนั้นไม่ได้นั่งสมาธินะลืมตาในใจรู้ทันทีองค์นี้ก็คือพุทธเจ้าเรา หน้าตาอย่างนี้ รูปร่างอย่างนี้พระองค์ท่านสูงเพียว ก็ประมาณ180หรือ180กว่าท่านก็ไว้ไม่ไว้ผมปรงผมเหมือนพระภิกษุสงฆ์ทั่วไปท่านยืนอยู่ยิ้มให้เราเราก็จำภาพพระองค์ท่านได้จึงจำลองรูปท่าน ให้ช่างพยายามปั้นตามที่เราเคยเห็น
เรื่องราวของพระบรมสารีริกธาตุนั้น ถือเป็นเรื่องมหัศจรรย์สำหรับอิงอิงหรือใครอีกหลายๆคน ที่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้ก็มองว่าเป็นเรื่องแปลก แต่จริง เพราะเป็นเรื่องที่ไม่มีใครสามารถบอกหรือกำหนดได้ว่า พระธาตุเสด็จมากี่องค์ และเสด็จเวลาไหน พระธาตุเสด็จมาได้อย่างไร เพียงแต่ว่าผู้ปฏิบัติตนตามหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือทานศีลสมาธิปัญญา ถึงจะได้พระบรมสารีริกธาตุไว้บูชาแต่เมื่อใดที่ปฏิบัติไม่ถูกต้อง ไม่รักษาศีล ไม่ทำบุญทำทาน ไม่สวดมนต์ปฏิบัติธรรม พระบรมสารีริกธาตุเหล่านั้นก็จะเสด็จกลับหรือหายไปได้อย่างลึกลับ นั่นเป็นเพราะท่านเสด็จมาเองได้ ก็หายไปเองได้เช่นเดียวกัน
คุณลุงทองดีนะคะ บุคคลซึ่งเป็นคนพิเศษสำหรับพระพุทธศาสนาในยุคปัจจุบันก็ว่าได้ ซึ่งอีก 15 ปีท่านจะมีอายุครบ 100 แล้วค่ะ อิงอิงว่าท่านเป็นปูชนียบุคคลของศาสนาพุทธในปัจจุบันนะคะ ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยได้ประทานสิ่งดีๆ ให้กับบ้านคุณลุง พระบรมสารีริกธาตุนะคะเสด็จมายังไงคะคุณลุงยังเล่าไม่ถึงตรงนั้นเลย
วันนั้นเราถือศีลกัน เขาถือว่าครบบริบูรณ์นะเพราะไม่ได้คุยกันคืนนั้นนั่งกันก็ประมาณ5 ทุ่ม ก็ได้ยินพระสวดมนต์ แว่วมา แต่ไม่ได้เฉลียวใจเพราะพระสวดมนต์นี่เสียงเพราะยังเข้าใจว่าวัดใดวัดหนึ่งมีงานพระวันวิสาขะการสวดมนต์จึงมีเยอะ คืนนั้นพอสวดมนต์ท่านสวดมนต์จบพวกเราก็ไปนอนกัน รุ่งขึ้นเช้าจะมาเดี๋ยวมาผมจะถวายน้ำ เหลือไปที่โถ ที่ตั้งไว้ใบหนึ่ง และเจดีย์ใบหนึ่ง โอ้ตกใจมาแล้วไปเปิดเจดีย์ก็เจดีย์มาเต็มเหมือนกัน เลยรู้ว่าท่านมาแน่นอนแล้วมากบ้างน้อยบ้าง ก็ยังเห็นที่เห็นเนี่ยคือวางไว้เต็ม เราก็ไม่รู้องค์ไหนคือพุทธเจ้าองค์ไหนคือพระอรหันตเจ้า คืนนั้นก็จุดธูปจุดเทียนขอ ให้เราได้รู้ ถ้าเราไม่รู้เราจะทันเชิญพระองค์ท่านบรรจุ ในที่อันควรไม่ถูก พระพุทธเจ้าต้องไว้สูงพระอรหันตเจ้าต้องไว้ต่ำคืนนั้นท่านก็โปรดเสด็จมาภรรยาผมรู้เห็นทันทีซึ่งเขาก็ฝึกก็ผมนี่เขาพอๆกันคือไม่เห็นไม่ได้รู้อะไร ภรรยาผมเห็นว่าพระพุทธเจ้าท่านมาพระสามองค์ องค์หนึ่งคือพระพุทธเจ้าอีกสององค์ก็คือพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ ท่านก็รับสั่งให้เอามาเอาโถที่อยู่บนโต๊ะ หยิบมาหนึ่งโถสักพักหนึ่ง มีพระมาอีกองค์ท่านบอกท่านเป็นเจ้าของพระธาตุที่ผมยกมาท่านชื่อพระกัจจยนะ แต่พระกัจจยนะวันนั้นมาท้องไม่พุ้ยรูปหล่อ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจึงรับสั่งว่าต่อไปนี้ให้มานั่งนี้ทุกคืน เจ้าของพระธาตุ จะบอกเองว่าอันนี้ของใคร เป็นพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันตเจ้าพระอรหันตเจ้าชื่ออะไรจะมาบอก ตั้งแต่วันนั้นถึงรู้เรื่องขึ้นมาแต่ในส่วนใหญ่เราก็ไม่รู้จักชื่อไม่รู้จักประวัติ
จากแรงอธิษฐานของคุณลุงทองดี ผู้ที่มีความตั้งมั่นในเรื่องราวของพระธาตุจนกระทั่งฝันว่ามีพระธาตุมาที่บ้านเป็นจำนวนมาก จนภรรยาบอกคุณลุงคิดมาก พร้อมทั้งบอกว่าฝันไม่ใช่เรื่องจริง และวันนั้นก็มาถึง เมื่อที่บ้านของคุณลุงมีพระธาตุเสด็จมาเป็นประจำทุกวัน และนี่จึงเป็นความจริงที่ว่า พระธาตุจะเสด็จมาให้เห็นได้จำเป็นต้องเป็นบุคคลที่ยึดมั่นในศีลพอสมควร ซึ่งนับจากวันนั้นเป็นต้นมา พระบรมธาตุก็เสด็จมาทุกๆวัน ด้วยพระบรมสารีริกธาตุที่เยอะมากมายขนาดนี้ คุณลุงทองดีรู้ได้อย่างไรว่าอันไหนคือของพระพุทธเจ้า และพระธาตุอื่นๆเป็นของใครกันบ้าง วันนี้คุณลุงเล่าให้ฟัง ได้ยินแล้วถึงกับประหลาดใจอย่างยิ่งทีเดียวค่ะ
พระธาตุเหล่านี้ที่มา ถ้าบอกชื่อโดยมากเราจะไม่รู้ประวัติ เช้าก็จะไปที่วัดบวร ไปถามพระสังฆราชพระองค์ท่านก็เมตตา บอกประวัติให้องค์ที่มาต่างๆหรือถ้าท่านจำไม่ได้ท่านก็เปิดตำรา ไปถามหลายหลายครั้งท่านก็สงสัยว่าทองดีทำไมมาถามบ่อยจังได้บอกพระธาตุเหล่านี้ท่านมาที่บ้านท่านก็ดีใจเพราะท่านมีความรู้ทางนี้ ท่านได้มาดู ที่บ้าน ท่านก็ดีใจว่าโอ้นี่คือของแท้นะ ผมเลยบอกท่านของแท้เราก็อยากจะบรรจุในเจดีย์หรือบรรจุพระพุทธรูปถ้าเราเชิญไปให้เขา เขาจะไม่เชื่อถือเพราะเราเป็นอาแปะ แต่ถ้าท่านเมตตาให้ท่านอนุญาตให้ร่วมไว้กับท่าน โอ้ท่านก็ดีใจ เพราะฉะนั้นตอนหลังนี่ท่านประทานให้ที่ไหน เราก็ได้ร่วมกับท่านไปบรรจุในที่ต่างๆตอนนี้บรรจุ เจดีย์ไปแล้ว500 กว่าองค์
นี้เป็นกฐิน
วันนี้ใครไม่เคยมายกมือก่อนนี่ เคยนะ มาไหว้พระธาตุ ต้องรู้จักเรื่องพระธาตุ ถึงจะมาไหว้ได้ชื่นใจ ไม่รู้ว่าไหว้อะไรพระธาตุพระธาตุพระธาตุคืออะไร ไม่มีความรู้ มาไหว้ เดี๋ยวจะให้ความรู้ไปนะ และได้เห็นของจริง ได้เห็นของจริง จะได้ไปไม่หลงนะ พระธาตุก็คือเนื้อคนกระดูกคนนะ ไม่ใช่ทำจากก้อนอิฐนะ เนื้อคนกระดูกคน ต้องเป็นเพียงตาพุทธเจ้า จะทำจิตใจละความกิเลสตัณหารู้